สวัสดีวันเสาร์นะคะทุกคน วันนี้พิงค์จะพาทุกคนมาตักเพชรที่ kidzoona สาขาเดอะมอลล์บางแคชั้น 4 ค่ะ เพชรที่พิงค์จะมาตักวันนี้น้องจะมีรูปร่างเหมือน snowman นะคะ น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าพิงค์จะหมดเงินไปกี่บาทถึงจะได้น้องคนนี้กลับบ้านค่ะ อันนี้พิงค์ลองเทเพชรลงไปที่ตัวน้องนะคะ แล้วน้องก็กลิ้งตกลงมาเฉยเลยทุกคนนี้เราเล่นมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ตอน
เราทำให้น้องตกจากไม้กระดานอันแรกต่อไปก็คือทำให้น้องตกจากไม้กระดานอันที่2ลงปล่องแล้วถึงจะเอาน้องกลับบ้านได้นะคะนี้พิงก็ตักมาทั้งหมด
ค่ะ ตอน
6 รอบแล้วนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่มีทีท่าว่าจะตกเลยค่ะ ทุกคนลองมาเดากันเล่นๆนะคะ ว่าพิงจะต้องตักไปทั้งหมดกี่รอบน้องถึงจะตกลงมารับรองว่ารอบนี้จะต้องไม่มีคนทายถูกแน่นอนเลยค่ะ
รับ
เพราะว่าน้องเกินคาดมากจริงๆตักเพชรทำให้เราฝึกเป็นคนใจเย็นได้จริงๆนะทุกคนพอเนี่ยน้องใกล้จะร่วงแล้วแต่ก็ไม่ร่วงสักทีค่ะ
การ
คือแบบหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนี้พิงก็ตักเพชรไปทั้งหมด
ตอน
11 ครั้งแล้วนะคะ ใช้เงินครั้งละ 20 บาทค่ะทุกคน เราควรจะตักต่อหรือพอแค่นี้ดีค่ะทุกคน เงินจะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราไปแลกเหรียญมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าดูท่าแล้วน้องน่าจะไม่ลงง่ายๆค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วน้องไม่อยากกลับบ้านกับเราค่ะทุกคน เราควรจะเปลี่ยนใจเอาตัวอื่นดีไหมคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ตักมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่เอากลับบ้านมันก็กระไรอยู่เนาะ มันใกล้จะตกแล้วนี่นางั้นก็สู้ต่อไปค่ะ ก็เรามันเลือดนักสู้นี่นา 17 ครั้งแล้วยังไม่ตกแม่เจ้ามาช่วยพิงลุ้นนะคะ
ทุกคน
ว่าน้องจะไปสุดอยู่ที่กี่ตาคือพูดขนาดนี้แล้วน้องก็ยังไม่ยอมตกอะค่ะ
คือ
น้องดื้อจริงๆเชื่อว่าหลายๆ
เชื่อ
คนที่ดูคลิปตอนนี้จะต้องหายใจไม่ทั่วท้องแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มมีหวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีการโผล่หัวมานิดนึงใกล้ตกแล้วค่ะ รอบนี้ก็ครั้งที่ 22 แล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่ร่วงเลยต่อกันที่ครั้ง
ไป
23 นะคะ ว่าน้องจะร่วงหรือเปล่าลุ้น เฮ้ย น้องร่วงแล้วนะคะ ทุกคน คือดีใจมาก ในที่สุดน้องก็ร่วงสักทีนะคะ น้องเป็นเหมือน snowman ค่ะ ตัวกลมๆนะคะร่วงยากมาก ตั้งแต่ตักเพชรมาครั้งนี้คือยากที่สุดค่ะ ตักไปทั้งหมด 23 ครั้ง